สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูพ่อกัปตันทำสเต็กเนื้อให้ทานกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อส่วนไหนก็ไม่รู้ค่ะ ไอ้ที่โรยลงไปก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ
ค่ะ
เท่าที่รู้จักก็จะเป็นแม่กำปอด เหมือนจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็ราคาแพงนิดนึง ส่วนเกลือใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ อัตราส่วนไม่แน่ใจเราเป็นคนกินค่ะ
อันนี้
เราจะไม่รู้เยอะกว่าคนทำค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินหน้าที่ของเราคือรอกินค่ะ
ค่ะทุกคน
แล้วก็ให้กำลังใจก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้องได้ที่ก็ใส่โรสแมรี่ลงไปค่ะ แล้วก็เนยจืดค่ะ โรสแมรี่ก็ตุยไปหลายต้นแล้วค่ะ น้องเลี้ยงยากมากเลยค่ะทุกคน โรสแมรี่เป็นสมุนไพรฝรั่งค่ะ ปลูกยากมากในเมืองไทย น้องมีคุณสมบัติช่วยดับกลิ่นคาวในเนื้อสัตว์ได้ดีค่ะทุกคน มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ เวลาโดนความร้อนแล้วหอมขึ้นอีกค่ะสเต็กเนื้อเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นคลิปที่สบายที่สุดเลยค่ะทุกคน
และแล้ว
แล้วก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน